เริ่มเกมแล้วฮะเลอไทยเสิร์ฟก่อนแล้วครับลูกแรกปั่นหยอดไม่ข้ามฮะ แจกแต้มให้อติการรีสอร์ทไปก่อนครับ ไปหน้าสายเจ้าตาชงให้จันต่อครับดูดิฮะ โอ้โหแต่ว่า ติดบล็อกเลอไทยครับ <coughs> วันที่สองเริ่มเจ็บคอแล้วฮะ เมื่อวานเขาเรียกอะไรฮะ เอ่อตะกร้อมันก็มันนะครับมันเวลามันมันก็ เราก็มีอารมณ์ร่วมเนาะโอ้ภาคไปก็สนุกไปฮะสนุกสนานครับ แต้มอยู่ที่สองหนึ่งครับเปลี่ยนมาทางอธิการรีสอร์ทจะได้เสิร์ฟโดยพี่ตุ๋ยครับเสิร์ฟลูกนี้มา ไม่ข้ามฮะ อุ้ยไม่ต้องรีบกดลงแล้วว่างได้ดีวะ
บล็อกดีเกินดึงใส่หลัง
ไม่ไม่แล้วเวลาไปได้ดีได้ยิงอย่าลืมพี่ชายด้วย
อะไรไหมครับผมไปไม่
ลูกนี้เลอไทยเปิดชงเตะทัดบล็อกได้ล็อกแต้มเช่นกันครับ เนี่ยแหละฮะ แต่ละทีมนี่ไม่หนีกันเลยครับ ฝีไม้ลายมือนี่พอๆกันนะฮะไม่มีใครเหนือกับใครแบบชัดแจ้งชัดเจนเลยนะครับ นอกจากชัดเจนที่อยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกอยู่นะฮะ นายกสมาคมคนรักครอบครัวครับ แห่งจังหวัดสุโขทัยนะฮะ ต้องยกให้ชัดเจนครับ ลูกนี้เหลือไทยเสิร์ฟไม่ข้าม เปลี่ยนมาทางอธิการรีสอร์ทครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อห้า มาที่หน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับ เอาละฮะชงสวยๆแบบนี้โอ้โห เตะกดเยอะไปครับ ติดเน็ต เนี่ยนะฮะตำแหน่งตัวตัวเตะหรือตัวทำนะครับเวลาเจอลูกชงสวยๆแล้วที่มักจะเน้นนะเขาเรียกว่าเตะเน้นจน <laughs> ติดเน็ตนะฮะ โอ้กรรมการบอกว่าลูกลงนะฮะเป็นแต้มของอธิการรีสอร์ท แต้มอยู่ที่หกต่อห้า ลูกนี้เปิดนิ่มๆชงนิ่มๆห่างนิดนึงครับโอ้โห นั่นแหละฮะเเวลาลูกห่างแล้วจะค่อนข้างเตะลำบากนิดนึงนะฮะต้องแก้ไขครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ด โอ้ยลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าตาชงให้จันต่อล้นลึกนิดนึงพี่ตุ๋ยยังเกี่ยวได้อยู่จะต่อใช้หัวชงแล้วเตะเรียบร้อยฮะโอ้โหดูดิครับ เจ้าต่อนี่เป็นครูนะครับในตำแหน่งหน้าขวาทำนะโอ้แต่ว่าคล่องมากๆครับ ดูเจ้าตานะฮะจับชงนิ่งๆฮะสวมหัวแบบนี้เรียบร้อยครับ เป็นแต้มให้อติการรีสอร์ท ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเลอไทยไอ้เจนไม่ได้มาคอมเมนต์อยู่
เจนมันอยู่ลำปางไปส่งแม่ยายมันกลับไม่ทัน
เหรอ อ๋อ
ปกติมันต้องไปในเจน พี่ก๊อฟแล้วก็ไอ้ไอ้ตักแล้ว
เจนดูดูอยู่นะ เจน เจนมีอะไรจะฝากถึงบีไหมตอนนี้บีมาอยู่ข้างๆพี่นะ โอ้เขาคอมเมนต์มานี่เขาสร้างภาพมาเลยเขาบอกเลี้ยงลูกครับพี่โอ้โหเป็นไง พ่อบ้านที่ดีเป็นไงนายกสมาคมคนรักครอบครัวครับชัดเจนแห่งประเทศไทยฮะ
แตกๆอย่างเยอะ
เตะยังไม่ค่อยเต็มนะมันขึ้นช้า มันขึ้นช้าไปนิดนึงนะถ้าขึ้นถ้าขึ้นไวนะมันจะเต็มเลยนะพอช้าเพราะมันโดนไม่เต็มข้อ ชื่ออะไรเนี่ยไอเอกเหรอ
เสิร์ฟไม่จอดเลยโอ้โหตัวนี้วิ่งกลาง
แล้วไอ้ไอ้ แบ็คชื่ออะไรดี
เดี๋ยวเจอไอ้ เดี๋ยว ชื่ออะไรวะเดี๋ยว ปิดปากเลย คือก่อนเชื่อผมชื่ออะไร
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบสองครับเหลือไทยตามอยู่นะโอ้เจ้าตางัดขึ้นมาแล้วชงให้จะต่อห่างนิดนึงครับ สันแก้ไขลูกนี้ออกข้างไปเยอะ แต้มแปดต่อสิบสอง ลูกห่างตัดยอดไม่ข้ามครับ
บ้านเลยเป็น
ใคร โอ้เออแถวสอง ลูกนี้เหลือไทยชงนิ่งๆเอาแล้วครับเจ้าเอก เตะล็อกแต้มให้เหลือไทยได้แล้วฮะ แต้มอยู่ที่สิบสี่ต่อเก้าครับ พี่ตุ๋ยเสิร์ฟหมาเหลือไทยยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าบอลชงให้เจ้าเอก เตะลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้โหน่าเสียดายฮะ เก้าต่อสิบห้าครับ เสิร์ฟลูกนี้ก็ไม่ข้ามฮะ โอ้โหลูกหลังเท้านี่ต้องโยนให้เข้าจริงๆนะครับ ถ้าโยนไม่เข้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ข้ามน้อยมากเลยฮะ เอาละฮะโอ้โหลูกนี้ออกข้างไปหน่อยครับ เป็นแต้มของอติการ แต้มขยับ ไปที่เก้าต่อสิบเจ็ดแล้วครับ ลูกนี้ก็ยังไม่ข้ามอยู่ฮะโอ้โหมีปัญหาอะไรติดขัดหรือเปล่าครับแบ็คเลอไทย เปลี่ยนมาทางอติการรีสอร์ทจะได้เสิร์ฟโดยพี่ตุ๋ยครับแต้มนำอยู่สิบแปดต่อเก้า เอาละฮะ เสิร์ฟตัดหยอดมายังเปิดได้อยู่ครับเจ้าบอลชงให้เจ้าเอก สันลูกนี้เบาๆเป็นแต้มฮะล็อกแต้มได้แล้วฮะ สิบแปดต่อสิบ ตัดหยอดมาหน้าขวาครั้งหนึ่งเจ้าเอกเปิดเจ้าบอลชง เตะทัดบล็อกออกเอาละครับยังล็อกแต้มได้อยู่ครับ ยังไม่ยอมให้อติการหนีไปมากมายกว่านี้ฮะ เจ้าบอลชงห่างนิดนึงเตะแก้ไขออกหลังไปเยอะเลยครับลูกนี้ ขึ้นแท่นแล้วฮะอติการยี่สิบอีกแต้มเดียวจะปิดเซตแรกได้หรือไม่ เสิร์ฟลูกนี้ไปโอ้โหตัดหยอดหน้าซ้าย ยังไม่เกมนะครับในเซตนี้ สิบสองต่อยี่สิบครับ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม ผลการแข่งขันในเซตแรกนะฮะทีมอติการรีสอร์ทเอาชนะทีมชมรมตะกร้อเลอไทยไปได้ก่อนครับ ช่วงนี้อยู่ระหว่างเปลี่ยนแดนนะฮะแล้วก็พักเซตสักครู่ครับ
สรุปผลการแข่งขันเซตหนึ่งนะครับทีม อติการเอชนะทีม เลอไทยเอไปด้วยคะแนนยี่สิบต่อสิบสอง ครับ
โอ้โหเสียงสนามสองก็ดุเด็ดเผ็ดมันครับ เอาละฮะแต่เราก็ต้องดูกันทีละสนามนะครับ ลูกเสิร์ฟ ละเอียดหน่อยครับเลอไทย อ่าใช่ฮะถ้าถ้าอันนี้เราวิเคราะห์นะวิเคราะห์ในในลูกเกมก็คือ ทางเลอไทยลูกเสิร์ฟยัง เปอร์เซ็นต์ในการข้ามนะฮะยังยังความชัวร์ยังน้อยไปนิดนึง เริ่มเกมในเซตสองแล้วครับ เจ้าบอลชงมาให้เจ้าเอกลูกนี้เอาละฮะล็อกแต้มได้ครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับ พี่ตุ๋ยเสิร์ฟไปที่ช่องขวาเจ้าเอกเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องไล่ชงมาจากท้ายคอร์ตอ้าว โอ้ลูกล้นแต่ว่าเจ้าเอกไปโดน ตะข่ายครับ เป็นแต้มของอธิการรีสอร์ทฮะ แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า เข้าช่องขวาเช่นเดิมฮะยังเปิดได้อยู่คราวนี้ โอ้โหแก้ไขมาอย่างนี้ก็โดนตังทอนสิครับ แต่ว่าทอนไม่สำเร็จนะจะต่อเตะติดเน็ต เนี่ยนะฮะเอ่ออย่างที่ น้องเจนคอมเมนต์มานะครับคือเลอไทยต้องละเอียดในลูกเสิร์ฟนะฮะ
สนามนี้ครับ สายบี
ข้ามมาจับขวาชงซ้ายสั่นเบาๆเป็นแต้มเรียบร้อยฮะเนี่ยนะครับ
ที่สองสีสะดวงเอนะครับ
ชงต่ำไปหน่อยหรือชงไม่เข้าก็ต้องรู้จักแก้ไขนะฮะในตำแหน่งหน้าขวาทำ
กง
ถือว่าทำได้ดีครับน้องต่อฮะหรือว่าจันต่อ
เลอไทยบี
ลูกนี้ข้ามมา
ซับปัญญา
ล้นไปแต่ว่าโอ้โห
เราที่เรา
เจ้าเอกเขี่ยไม่ข้ามครับ โอ้โหเขาเรียกส้มหล่นแล้วลูกนี้
คืนนะครับ เออเหมือนเมื่อคืนนะรอบ มาดู มาดูสายไม่ได้
สี่สอง
โยนแบบ
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสอง เข้าช่องขวาลูกนี้เปิดล้นมาเอาละฮะชงครั้งเดียวทีเดียวเรียบร้อยครับ เจ้าต้าก็นี่ก็ระดับฝีไม้ลายมือก็ติด ติดแห่งชาติสุโขทัยนะฮะ หรือว่าเราจะพูดกันง่ายๆก็คือติดตัวจังหวัดนะครับตัวจังหวัดสุโขทัยฮะ เรื่องฝีไม้ลายมือนั่นไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะ
ก็สำรองเลยครับนักกีฬา การส่งอีกครั้งหนึ่ง ห้าสาม
ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องซ้ายสวยงามครับพี่ตุ๋ย เป็นแต้มให้อธิการ ตอนนี้เลอไทยตามอยู่สามต่อหกครับ
สามหก
ตัดหยอดตรงนี้เจ้าตาจับชงนิ่งๆ โอ้โห เรียบร้อยครับ
การได้แต้ม
เป็นแต้มของอธิการฮะ
การลงครับสามเจ็ด
แต้มตามอยู่สามต่อเจ็ดครับเลอไทยโอ้เสิร์ฟลูกนี้พี่ตุ๋ยยังเปิดได้อยู่แก้ไขได้ไหมเอ่ย ข้ามไปแต่ว่าลูกออกหลังครับ
ลงอีกครั้งครับ สี่เจ็ด สี่
โอ้ลูกนี้เจ้าเอกเลอไทยเตะดีครับล็อกแต้มได้ฮะ
พร้อมไหมครับ เจ็ดห้า
ลูกนี้เปิดได้อยู่ครับเลอไทย เตะทัดบล็อกออก
ไทยได้แต้ม
เป็นแต้มให้เลอไทยครับ
เจ็ดหก
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหกไม่ห่างเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเจอลูกหยอดสั้นๆเข้าไปนี่จบชัดทุกลายนะฮะ ได้แค่มองเลยครับลูกนี้ เสิร์ฟดีมากๆเลยครับพี่ตุ๋ย แต้มอยู่ที่แปดต่อหก ลูกนี้ไม่ข้ามฮะเป็นแต้มของ ทีมเรือไทยครับ
ก็เลยครับ
เจ็ดต่อแปด ตัดหยอดหน้าซ้ายดูเจ้าตาชงแต่ละครั้งครับโอ้โหนิ่งมากครับต้องชงอีกครั้งหนึ่ง โอ้เป็นแต้มของอธิการนะครับเพราะว่าผู้เล่นของเลอไทยไปถูกตะข่ายฮะแต้มเมื่อสักครู่ ลูกนี้เตะไม่ข้ามครับอาจารย์ต่อ
ลูกท้าย ท้ายกลาย
นิดเดียวนิดเดียวพี่ ผมเห็นแล้วลูกชายเข้าช่องแล้วใจหลุดโอ้โห นิดเดียวอ่ะเนี่ยมันอยู่เงี้ยเห็นช่องแล้วโอ้โหหลุด
กำลังจะยกขาเปิด
หลุดลูกไหนไม่หลุดพี่มาหลุดลูกเกมโอ้โห น่าเสียดายน่าเสียดายครับ
แต่มันนั่นน่ะดูมันมัน
ครับ สวัสดีครับพี่ลือชา เอ่อ รอบไหนแล้วใช่ไหมฮะ ก็คือตอนนี้เอ่อคู่นี้คู่สุดท้ายนะฮะที่หนึ่งที่สองกันแต่ละสายครับ จบคู่นี้ก็คือจะใช้ ที่หนึ่งแต่ละสาย ยืนแล้วฮะ แล้วเอาที่สองจับ ไปเจอแล้วครับ ก็จะเข้ารอบลึกแล้วฮะทีนี้จะได้เห็นตะกร้อที่แบบ ในรอบลึกนี่จะเป็นตะกร้อที่มันๆนะฮะเพราะว่า ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะฮะใครก็อยากจะได้เข้ารอบลึก ก็ต้องยอมตายถวายชีวิตกันแล้วฮะงานนี้แล้วก็ขอชี้แจงแถลงไขตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ เมื่อจบ เมื่อจบรอบแปดทีมนะฮะได้ได้สี่ทีมเข้าไปแล้วเนี่ยจะ แต่ยังไม่ทำการแข่งขันต่อนะครับเพราะจะมีแมตช์พิเศษฮะ แมตช์พิเศษเซตเดียวครับชิงเงินรางวัลเดิมพันจากพี่ตุ๋ยนะฮะเนี่ยฮะในตำแหน่งแบ็คของทีมอธิการฝั่งผู้บรรยายนี่แหละครับ พี่ตุ๋ยให้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับ หาตัวแทนผู้ที่เล่นในสนามทั้งหมดนะครับ เตะ ลงทีมนะฮะเตะแข่งกับหนึ่งธินกรครับวันนี้หนึ่งธินกรมาช่วยพี่อ้นสุภาพเป็นกรรมการแล้วจะเตะลงทีมนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลฮะหนึ่งธินกรจะ ลง ทีมกับเจ้านัทคิริมาศในตำแหน่งแบ็คนะฮะแล้วก็เจ้าต้าเนี่ยนะครับเนี่ยซ้ายชงของทีมหมายเลขสิบสามนี่ฮะจะอยู่ตำแหน่งซ้ายชงแล้วหนึ่งธินกรจะอยู่ตำแหน่งขวาทำ พบกับ ทีมรวมกรณีพิเศษของสุโขทัยครับ ตำแหน่งแบ็คโดยเจ้าเลียวนะฮะ แล้วตำแหน่งตัวชงก็เป็นจ่ากายตำแหน่งตัวทำก็เป็นเจ้าเทิงนะฮะเอาละแมตช์นี้คือมันแน่นอนครับ ฝากกดแชร์ แล้วก็รอติดตามรับชมก็ได้เลยครับนานๆนะฮะเราจะได้เห็นหนึ่งธินกรมาเล่นให้เราชมใกล้ๆนะครับ แต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปชมหนึ่งทีมตะกร้อครับมาชมคู่นี้กันให้จบก่อนครับว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งที่สองในสายครับ ระหว่างอติการฝั่งผู้บรรยายตอนนี้นะฮะ กับทีมเลอไทยครับในเซตแรกอติการเอาชนะไปได้ก่อนครับ ตัดหยอดหน้าขวาเจ้าเอกเปิดเจ้าบอลชงตามสเต็ปครับ ติดบล็อกเกี่ยวขึ้นมาได้ โอ้โห ปาดออกไปซะอย่างนั้นฮะเจ้าบอล โอ้โห โอ้โหเกือบเป็นพระเอกแล้วฮะ แต่ว่าปาดออกไปซะอย่างนั้นนะฮะลูกนี้ แต้มตามค่อนข้างห่างเลยฮะเก้าต่อสิบแปด เสิร์ฟลูกนี้ดีครับเข้าช่องขวา แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบแปดครับ โอ้โหลูกนี้ออกหลังฮะ ทิ้งห่างไป เป็นช่วงตัวเลยนะครับ สิบต่อสิบเก้าฮะ ลูกนี้เสิร์ฟเข้า หน้าซ้ายสั้นสวยงามครับ เปลี่ยนมาทางอธิการรีสอร์ทจะได้เสิร์ฟครับโดยพี่ตุ๋ยนะฮะหมายเลขหนึ่งวันนี้แจกเงินเดิมพันในคู่พิเศษให้นะครับ สิบเก้าต่อสิบเอ็ดครับ ตัดหยอดหน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับเลอไทย ล็อกได้ไหมยังล็อกได้อยู่ครับเจ้าเอก โอ้ยเจ้าบอลเปิด ชงห่างนิดนึงครับอ้าวไม่เข้าใจกันแล้วฮะ ชงห่างก็ต้องแก้ไขแต่ว่า ไม่เข้าใจกันนะฮะ อีกแต้มเดียวจะเกมแล้วครับ เราเราจะได้ลงชมรอบ รอบอ่า น่าจะนะครับน่าจะเป็นรอบแปดเข้าสี่แล้วนะฮะ
เกมนักกีฬา
ลูกนี้เตะออกครับผลการแข่งขัน
การดีชนะทีมเรือไทย
ทีมอธิการรีสอร์ทเอาชนะทีมชมรมตะกร้อเรือไทยไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตครับ